บ่มันบ่มีด่านใส่แบบตรวจกันนอกมันวะ ใช่ แมดดี้ไปทางนี้ไหมแมดดี้ go this way, go this way ไปไหม
เนื่องจากบัตรประชาชนนะคะจะหมดประมาณเดือนมีนาปีหน้านะคะเราปีหน้าเนี่ยกุ้งไม่ได้กลับเมืองไทยกุ้งก็เลยมาเปลี่ยนบัตรประชาชนวันนี้เลยค่ะ
Please stay.
และนี่นะคะก็คือคุณครูสุดที่รักของกุ้งนะคะ ช่วงสมัยมัธยมต้นนะคะ ก็สอนวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็บางวิชานะคะพละศึกษาค่ะ ทราบว่ากุ้งจะกลับวันนี้นะคะ ก็เลยรีบซิ่งรถมาหาเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไม่เจอกันท่านเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเนาะแล้วถ้าไม่เจอวันนี้ก็คือจะไม่เจอหลายปีเลย ก็เลยรีบมาหากุ้งก่อนเลยนะคะ เพราะว่าใช้โอกาสจังหวะที่มาทำบัตรประชาชนก็กลางอำเภอไปเลยจ้า เสร็จจากทำบัตรประชาชนนะคะ พาน้องแม็กมาเดินตลาดโคกสำโรงค่ะ และนี่ก็คือร้านขนมไข่นกกระทาค่ะ เป็นของโปรดของแมดดี้นะคะ นี่
I don't know this have it out here.
วันนี้ที่พาเข้าตลาดสดเพราะว่าแมดดี้อยากทานขนุนนะคะ หรือบักมี่บ้านเรานะคะ สรุปเดินประมาณครึ่งตลาด ไม่มีขนุนขายสักร้านเลยค่ะ ปกติเนี่ยจะมีขนุนแกะอยู่ปากซอยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีเราก็เลยเดินเข้ามาข้างในสรุปก็ไม่มีนะคะวันนี้
Let's just give up already.
Let's see if they have it. Don't have it, honey. Uh oh. ไม่มีว่ะไป They don't have it. โอ้ไม่มีขนมกินเลย
Yeah, it's okay.
Yeah. กินข้าวหลามไหม
Don't go too fast, but I want you to go fast.
Okay, let I can buy something here.
Don't go too fast on the bike, but I want
ข้าวหลามขายไงคะคุณยาย
หลามมัด50จ้า คนรุ่นใหม่ก็กินกัน
เท่าไหร่นะ
มัดละ50
ดูตังค์ก่อนเอา100ค่ะสองมัด แล้วดิ Can you give the 600? Hey, give to her.
ของแม่บนสติกา
ขอบคุณค่ะไป
ร่วงหมดเลยลูก
It's okay. It's okay. I get it right.
Oh, I wanted those.
I know, but we already dropped there. You want my bar?
I'm sure.
Okay. This, look, put in your finger.
Like this.
ซื้อเพิ่มอีก20ก่อนแป๊บนึง เอาเพิ่มอีก40ค่ะ น้องทำหล่น ค่ะ มีกล้วยทอดด้วย
เห็นพ่อว่าอยู่แต่ยุดว่าไปวัดว่าเห็นไอ้นั่นก็มาไอ้กุ้งมันก็มาตัวเอาลูกเห็นลูกมันอยู่ว่ะ
ไม่ได้ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูกร้อนเหรอ
<laughs> ฮ้อนแดดนะ
มันมากมอเตอร์ไซค์เว้ยมันของแปลกมันเว้ย ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะลูกเนาะใช่ไหม
มาใส่หมวกพร้อมเลย
กระดิ่งลิงฮัลโหลลิง มันก็มีเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เบาแล้วเนี่ย อุ้ยมือแต่ก็น่าสงสารมันนะตอนเขาจับมันอะเลือดเลือดตกเลือดเออ
ใช่ เขายิงยาสลบมันด้วยเนี่ย
บางตัวก็เลือดบางตัวก็ปากฉีกอะไรฉีกโอ้
เนี่ยไม่ค่อยมีนะตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้ต้องก็เยอะเลย
ใช่
แมดดี้อันนี้ก็ลิงเหมือนกันนะลูกเนี่ยบ้านลิงเหมือนกันแต่ไม่มีแล้วอ่ะในเนี้ยเอ้ยมีได้ไงเป็นบางตัวนั่นไง
เขาจับไปนู่น
แล้วแมทบอกว่า
See one.
เนี่ย you want to see one right so you see one เออมึงไม่ได้ทำบุญลงศพเลยวะ
นี่ไงจะทำไหมล่ะ
ทำ เดี๋ยวโรงเรียนจับรถตู้กับมึงแล้วขึ้นไปโรงเรียน <laughs> โรงเรียนเราบอกอ่ะ แล้วแต่งชุดนักเรียนไง
เฮ้ยเมื่อก่อนเนาะพวกเจ้าค่ะชอบขับรถตามเด็กเนาะ
เอ อฝ่ายปกครองอ่ะเราขึ้นรถตู้กูได้ขึ้นรถตู้ไปเลยอ่ะมันนี่เจอเลยคุยวันนั้นคุยกับเด็กอะไรนะโรงเรียนอะไรนะป่าหวายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออ ดีนะไม่โดนเรียนผู้ปกครอง เอออาชีวะอาชีวะ
อาชีวะป่าหวายเออเด็กคนนั้นเป็นรุ่นน้องเลยเด็กรุ่นเด็กเว้ยรุ่นน้องราชาสูตรนะแม่
เออ นี่นี่ตรงนี้
มันจอดได้เหรอแดงเหลือง
ไม่เป็นไรกูจอดแป๊บเดียว
ยังไงมันต้องรู้สึกแบบอย่างน้อยกูก็มาได้ใช้บริการที่นี่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่อย่าง
แมดดี้
ไหนดิคะ ไม่ได้บอกเจอลิงไหม You see any ลิง You see any ลิง around here?
No.
No, but you saw before, right?
There's a ling right there on the road.
ไหน ไหนลิง
I'm joking.
อ๋อ แต่ก่อน Maddie before we have a lot here.
อืม
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ใกล้ๆสวนราชานะคะ ที่ลพบุรี เรากำลังจะไปชลบุรีกันนะคะ เพราะว่ายุ้ยน่าจะขับรถไปส่งแต่ว่า ยุ้ยต้องแวะมารับเครื่องแบบนะคะ เครื่องแบบที่ร้านนี้ ราชาสูทที่ลพบุรีค่ะ ส่วนใหญ่ข้าราชการก็จะมาตัดที่นี่กันนะ แต่ก็อาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่ว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงชลบุรีกันกี่โมงนะคะ ทุกคนปกติอะเรานัดกันว่าเราจะออกจากลพบุรีประมาณ5 โมงตอนนี้คือเที่ยงกว่าแล้วนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะไปร้านนวดเพราะว่ากุ้งจองร้านนวดไว้ ต่อจากร้านนวดก็จะพาไปแมดดี้ไปร้านอาหารเป็นร้านคาเฟ่ปลาของป้าบุญนะคะ โอเคได้ชุดมาแล้วจ้า วังนารายณ์ ร้านนั้นยังอยู่อีกเนาะสมัย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะกุ้ง
ตั้งแต่สมัยอยู่อันนี้ปางแขก มาเดินตลอด
เออมึงมาไม่ทันเทศกาลลอยกระทงอีกแหละ
โอ้ยไม่อาทิตย์หน้าไม่เอาอ่ะไม่อยากมาแต่ช่วงเทศกาลเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรไปแล้ว
เออ ใช่
เนี่ยวันหนึ่งเราจะรู้เลยว่าเราจะมาอยู่แบบขับรถอ้อมๆแบบเนี้ยเข้าใจไหม
อืมอืม
ปางแขกสมัยเป็นนักเรียนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเนาะแหล่งนักเรียนเดินตอบเฮฟวี่อย่างเงี้ย
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาปิดแล้ว
เนาะมันเป็นอย่างอื่น
เออบางร้าน
มันก็อยู่ไม่ได้แล้วอะ
อืม
ศาลจังหวัดลพบุรี บ้านวิชาเยน
อืม เออ
อันนี้เป็นศาล เพื่อนกูอยู่รั้วเลย
โอ้ขนาด มึงเกิดลพบุรีมึงยังไม่ได้อยู่ลพบุรีเลย
เออนี่เนี่ย นี่แหละตรงนี้แหละ กูเห็นเขาโพสต์อะไรกันตรงท่าหินเนี่ยใช่แหละ
ไฟเออไฟมันไม่มีไง
นี่ไงนี่ไงถูกแล้ว ข้าววงอ่างทอง เราไปทางไหนเนี่ยเราไปสระบุรีเหรอ อ่างทอง
เราต้องตรงไปก่อน เฮ้ยตรงปะวะตรงดิ
เอาอีนี่กูไม่เคยมา
ตรงไปก่อนแม่เจอสี่แยกไฟแดง
เนี่ย ใช่นี่แหละอี
กูงงอ่ะ
วงเวียนอีวงเวียนอีวงเวียนที่เขางงๆนี่แหละมึงนี่แหละ
อีวงเวน เนี่ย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  กูจะงงกูจะไปทางไหนกูยังงงเลยเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยมันควรจะต้องติดไฟไหม
ใช่
ติดไฟอะไรอย่างเงี้ย งงเนาะ คือถ้ารถเลี้ยวมามันก็ต้องเลี้ยวออกตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เออ
เพิ่มอันเนี้ยอีกประมาณ5 ถุง คือ100ใช่ไหม เป็นเท่าไหร่350
นี่ ทำไม เลยไหม
รวยค่ะ สวยแล้วรวยมากค่ะโหแบงค์เป็นปึกๆเลยนะคะ
สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ 10เท่ากับ200
เออ
1 2 3 4 5 300 350
350
ให้60
ติ๊บติ๊บ
40เอาอันเนี้ยอันนี้ถุงเท่าไหร่ อ่ะเอาอันนี้ อ๋อมันผสมกันได้เหรอ ผสมสีกันได้เหรอ ผสมสีกันได้แล้วก็ไม่ต้องทำแผ่นแบบนั้น คือแบบ เราเพิ่มแป้งได้ไหมซื้อแป้งได้ไหม ถุงนึงเท่าไหร่อ่ะ ขอดูหน่อยว่า
ไหนๆก็ต้องผ่านอยุธยานะคะทุกคน เราก็เลยแวะซื้อสายไหมอยุธยานะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ แล้วร้านนี้นะคะ เขาก็ทำแป้งที่ร้านเลยเนาะ เนี่ยกุ้งจะแพ็คกลับแคนาดาดูค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูซิว่าเรากลับถึงแคนาดาเนี่ย เราจะได้ทานกันไหมนะคะ แต่น้องบอกว่าอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันถ้าไม่ได้แช่เย็นนะคะ แต่ถ้าแช่เย็นอาจจะเกิน 1 สัปดาห์ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ากุ้งเดินทางแค่ 20 ชั่วโมง ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวหิ้วโรตีสายไหมกลับแคนาดากันจ้า
เสร็จแล้วผสมสีแล้วว่าแล้วก็เวลาพอบเวลามาถุงอ่ะไม่ต้องพองได้ไหมคะน้อง
เออเอารีบ
พี่จะเอาไปไกล แล้วก็ นี้อันนี้บอกว่าแป้งเพิ่มแป้งได้ไหมก็บอกได้แล้วกูเพิ่งไปอ่านป้ายว่า แค่ซื้ออันเนี้ยโลนึงอ่ะมันแถมแป้งโลนึง
เอาหรอ
แล้วก็บอกว่าอ๋ออย่างงั้นพี่เพิ่มแป้งอีกโลนึง <laughs> แป้งอีก2 โล น้ำตาลโลนึง อย่าไปแจกเขา แล้วบอกว่า ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเนี่ยเก็บได้ประมาณ 2-3 วันใช่ไหมแสดงว่า 24 ชั่วโมงรอดใช่ไหมน้องครับ
อืม
บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่
อ๋อ เออรอดรอด
วิหนักจริง2 โล
อืม
เดี๋ยวจะไปยัดใส่กระเป๋าเสื้อผ้า มันเป็นน้ำตาลกับแป้งมันไม่น่าโดนหรอก <laughs> มันไม่น่าโดนตอมอ <laughs> กูจะห่อให้กินเลย
ขอให้ตมชิมด้วย
เนี่ย กลัวแต่มันจะบีบไงพอมันบีบแล้วมันจะแบบมัน
อืมอืม
มาถึงชลบุรีแล้วค่ะ ก็เข้าร้านนวดกันเลย
มีพัดลมด้วย Cold หนาวเหรอ Are you sure you want to turn off the fan?
ให้เขาปิดพัดลมแล้ว
Honey, you want to turn the fan off?
No.
อ้าว
อืม
I get too hot.
อืม
อ้าวลูกกูเป็นไงล่ะ ปิดพัดลมเดี๋ยวร้อน เปิดนะ
พอนวดเสร็จค่ะ ก็มาทานมื้อค่ำกันที่คาเฟ่ป้าบุญนะคะ อยู่ห่างจากบ้านกุ้งแค่ 15 นาทีเองค่ะ
ราคาก็ไม่เวอร์มากมา
เนี่ยกุ้ง200อะไรกันนี่ พอดีเลย
รู้ก็มาน้อยแล้ว
เออเออ
หาผู้เข้าอบรม
เขาอบรมอะไรอ่ะ
หลักสูตรรู้หนังสือไทย
เอ้า
ต้อง เทอมละ35ปีละ35คน
เขาต้องมีเพลงคอเคลียร์
อืม ความสะอาดดีมากรสชาติดีมาก
ยุ้ยมึงขึ้นเยอะเลยอะตั้งแต่มึงใส่แหวนมึงดูดีดี
ไหนเป็นผู้ดีมากเลย
ตอนแรกกูจะเอาต่างหูมาให้มึงแต่กูคิดว่ามึงต้องใส่แบบที่กูใส่ไม่ได้หรอกมึงต้องใส่เป็นแบบนั้น
อืม อืม ลูกก็บอกว่าแม่เหมือนที่โรงเรียนเขาหมั่นไส้แม่เลยอะ ลูกกุ้งลูกสาวเธอ
นั่งอยู่หน้า ว้าว
นึกว่า snake
โอ้ย
เฮ้ยนี่หนูบอกกระต่าย
ตก กระต่าย
นึกว่า snake
rabbit กระต่าย
นี่
อะไรนะคะ
Goodbye.
กระต่าย You like it?
Goodbye.
I thought it's a big turtle.
เฮ้ยของให้เราเดินเข้าไปไหมในป่า
Let's go.
Let's go.
Oh, I hurt my back.
Put on, Matt.
It's okay, Maddie have to put in the bag.
ช้อปปิ้งหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็ 7-Eleven ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าหมู่บ้านกันแล้วนะคะ
นี่ นี่
ปึ้ง
เขาเอาจอดแค่ตรงนี้หน้ากระจกตรงนี้ก็ได้ข้างในอีนี่
เอาเหรอ กูเปิดอีกแล้ว
ทำเป็นโชว์เขากูมีเฮ้ย
เฮียกูเปิดอีกแล้ว พี่กุ้งยังไม่เห็นแม่ไปขึ้นรถไฟฟ้า
อย่าเล่าอย่าเล่ากูอายเขารถไฟฟ้าเอานางยังไม่เคยหรอ
นางไม่เคยไปรถไฟฟ้านางหยอดเหรียญไม่ได้ที่
เปิดไปแล้ว
ไปตามไปกินด้วยกัน
เขาตู้เอาของลงหมดเลยลูกต้องไป repack ใหม่
Big Bird แม่ดิ
มาดิ มาดิ
ปลาขาก่อนปลาขาก่อนปลาขา
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ดี
มันเอียงหน้าด้วยนะเอียงแบบเนี้ย เอียงหน้าดูด้วยนะ
เอาไหมครับการ์ตูน
น่ารักจังเลยเฮ้ยพี่ไอตัวไหนการ์ตูนนะที่ว่า
การ์ตูน ไปที่เก็บของ ฮะ
ไอตัวนู้นใช่ไหมการ์ตูนอ่ะ
ตัวในนู่น
เออเออ
ไปที่เก็บของแล้วที่ใส่รองเท้ามึง
เชิญตามสบาย
การ์ตูนอยู่นู่นการ์ตูนอยู่ไหนนู่นู
การ์ต น
อันนี้อามี่อยู่นี่
การ์ตูนแมดดี้กลัว
แม่ที่บอก เอาหมดเลยเพราะต้องมา repack ใหม่จ้ะหูทำไมพื้นบ้านมันเป็นฝุ่นน่ะ
Maka,
ว่าไงคะ
I put my toys right here. And where's the garbage?
Yeah. ลูกพีช on upstairs มาดิ
Where's the garbage?
Garbage
มาแล้ว จ้า
you maybe in a garbage อยู่หน้าบ้านมั้ง in the front maybe ต้อง repack ใหม่ และนี่คือของที่จะต้องเอากลับแคนาดาวันนี้ค่ะ
อยู่ตรงข้างหลังบอก
แต่เราเช็คอินไปแล้วกระเป๋าแค่2ใบนะคะ แต่ดูจากของแล้ว
ไม่น่าพอ
ไม่น่าพอสงสัยจะต้องส่งตามไป ต้องส่งตามไปแล้วแหละ
จะเปิดแอร์ไหมจะร้อน
เปิดเลยมึงเปิดเลย